บอกลาปีเก่าต้อนรับปีใหม่รับทรัพย์แบบสุดๆครับกับ สี่ ปีเกิดนี้ครับ ปีแรกนะครับ ปีขานครับ บอกเลยว่าเป็นปีที่ได้ทำอะไรใหม่ๆ แน่นอนครับ ปีต่อมาครับ ปีมะเมียครับ ปีมะเมียบอกเลยว่าเป็นปีหนึ่งนะครับ ที่ทำอยู่แล้วทำต่อไปครับ ปีนี้รับทรัพย์เช่นกันฮะ และปีต่อไปครับ ปีจอนะครับ เป็นอีกปีหนึ่งที่ได้รับทรัพย์แบบไม่ทันตั้งตัวครับ อยู่ดีๆก็ได้ไม่รู้ใครให้มาครับ เดี๋ยวรอดูกันเลยครับ และปีสุดท้ายปีกุลครับ มีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆ ถึงแม้จะไม่อยากทำครับ แต่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ซินแสน้อยครับ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงD มีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ